สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า ความรู้เรื่องของวิเศษของผมขนาดไหนของโดเรมอนบ้างครับพวกผมเป็นแฟนพันธุ์แท้โดเรมอนเลย เดี๋ยวคุณพ่อจะทดสอบดูนะครับ เจอกันนะครับ
ทดสอบแฟนพันธุ์แท้หน่อยฮะ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ อันนี้เป็นครีมตอนตอนที่ทาบนหน้า แล้วเห็นอะไรกลมๆก็จะกลายเป็นหมาป่า
<laughs> จริงเหรอ แล้วซาตานพาสปอร์ตนะครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นพาสปอร์ตที่อีที่พอเราโชว์ไปอะไรปุ๊บคนนั้นเหมือนเหมือนตอนที่โนบิตะเขาจะไปซื้อหนังสือแต่มีเงินไม่พออเลยเลยโนบิตะเผลอไปหยิบอันนี้มาจากกระเป๋าโดเรมอนเลย โชว์ไปให้คนขายหนังสือขโมยไปได้ฟรีๆเลย
ว้าว อันนี้ยากแน่นอน ตัว พี นี่คืออะไรฮะ
อันนี้หมวกนักเบสบอล
อ่าจะเล่นเบสบอลเก่งเลยใช่ไหมฮะ
มืออาชีพ โนโนบิตะเคยฝึกแบบที่ที่ที่เช็ดหน้าเสร็จแล้วไม่อยากเดินไปไอ้ทิ้งโยนไปอีกด้านหนึ่งของถังขยะแล้วมันก็ปลิวไปทาง
โอ้โห อ๋อ
ทิศทางที่ถังขยะ
โอเคพริกไทยอะไรฮะ อันนี้พริกไทยอะไร
พริกไทยอร่อยตอนตอนที่
อ๋อใจอันทำอาหารใช่ไหมฮะ
ใจแอนทำอาหารเราก็จึ๊กจึ๊กแล้วกิน
โอเคเสื้อนักร้องนะอันนี้เสื้อนักร้อง
ไม่ใช่ค่ะเสื้อคลุมเกินความจริง
อ๋อคืออะไรฮะทำอะไร
ก็คือตอนที่ใส่ไปแล้ว แล้วมีแค่แมลงสาบตัวนึงเดินมา แต่คนที่ใส่เสื้ออันนี้จะเห็นเป็นแมลงป่อง
จะเห็นเป็น โอ้โหน่ากลัวฮะอันนี้ล่ะน่าจะยากนะอาบิโกะคืออะไรฮะไม่แน่ใจแล้วใช่ไหม
ไม่
ไม่เคย
ไม่เคยเห็น
อันนี้ล่ะ
อันนั้น เอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่รู้ น้ำเลย
อันนี้ง่ายสุดอุโมงค์กันริเวอร์
ใช่
เอ่ออันนี้อะไรครับทองคำ
เป็นทองที่พอติดเอาไว้ที่หลังปุ๊บแล้วแล้วแล้วก็กระโดดไปที่หลังใครก็จะแปะติดเหมือนเป็นปลาหนี
อ๋อมันเผาอะไรฮะอันนี้
นี่เหรอ
เออ
หมวกก้อนหินริมทาง
เอาหมวกก้อนหินทำให้คนที่ใส่กลายเป็นก้อนหินคนไม่สังเกตใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเค
ใช่เห็นว่าเป็นห้องก้อนหิน
ตู้โทรศัพท์ติ้งต่าง
ใช่
แมลงอะไรฮะเนี่ยแมลง
แมลงคำขอโทษ
อ่าอันนี้เจ้าสายลับใช่ไหม
เจ้าตัวนี้คือตุ๊กตานักรบนะครับ
กล้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
คือยิงใส่ใครแล้วก็จะล้มมีอยู่ในโดราเอมอนตอนใหม่ด้วยครับผม
อันนี้อะไรนะ
แก๊สเนี่ยตัวตอนที่เปิดอันนี้ปุ๊บมันจะสร้างสระว่ายน้ำเจลลี่
<laughs>
อ๋อรู้แล้วพอแล้วพอทาครีมอันนี้สามารถเข้าไปในสระว่ายน้ำเจลลี่ได้
อ๋อต้องใช้คู่กันโอ้ ห
เอาไม่จับ
อันนี้อะไรฮะกระดิ่งเรียก
ไม่ใช่ไม่ใช่เผด็จการไง
สวิตช์เผด็จการ
บอกบอกว่าให้ใจแอนหายไปก็แล้วกดปุ่มตรงนี้ใจแอนก็จะวิบหายไป
โอ้โห
ไม่ไม่ได้แบบหายไปมันจะเหมือนใจแอนไม่เคยเกิดตั้งแต่แรกเลย
อ่า ตุ๊กตานักเขียน
ไม่ใช่ตุ๊กตาชมเหมือนโนบิตะได้ห้าคะแนน
ครับ
แอน
ก็จะมีคนชม
มัน แล้วแล้วแล้วตอนครั้งแรกที่โนบิตะไปโชว์แม่บอกว่าได้แค่ห้าคะแนนเอง
อ้อ
แต่แต่พอ doraemon ให้ตุ๊กตานี้ไปแล้วก็วางไว้ที่ไหล่แล้วก็บอกว่าดีดี
โอ้ดีมากครับ
แล้ว แล้วแล้วแม่ของโนบิตะบอกลูกฉันได้ห้าคะแนนอัจฉริยะได้
<laughs> ต้องเรียนฉลอง <laughs> นี่อะไรครับน้ำยาอะไร
น้ำยาเสียงเป็นก้อน
อ่าโอเคโอเค
พูดดิว่าใจแอนเคยพูดแล้วแอนแล้วก็
อ่าใช่ใช่ใช่นี่แหละครับ
อันนี้ ไม่เคยเจอนะ
เครื่องทำน้ำแข็งอันนั้นว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาไว้สำหรับใต้ดินอะไรสักอย่าง
อันสุดท้ายเนี่ยฮะ
เอาไว้สำหรับใต้ดิน
อ๋อเจาะเครื่องเจาะ
อ่าใช่
น่าใช่
เครื่องเจาะอะไรพื้นดินใต้ดิน
โอเคเก่งมากอ่าสุดท้ายครับ
ครีมหมาป่าอันนี้ของจริง
ครีมหมาป่า
รีมูมา